โลกออนไลน์ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวที่ทำให้หลายคนเข้ามาแสดงความเห็นเป็นจำนวนมาก โดยเป็นนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นนักเรียนหญิงที่นามสกุลยาวที่สุดในโลกก็ได้ โดยมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ระบุข้อความว่านางสาวเจนจิราเลิศรัตน์โสภาพิบูลชัยศรีรัตน์สิริกุล ศุลกากร สุริยการอัญมณี แห่งฉัตรพิทักษ์ไพศาล จริงหรือที่นามสกุลจะยาวขนาดนี้ นายทะเบียนของอำเภอเขายอมจดทะเบียนนามสกุลให้หรือ ในเวลาต่อมาผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งก็ได้ออกมาตอบว่านามสกุลดังกล่าวไม่มีอยู่จริง เด็กทำเพื่อความคึกคะนองเท่านั้น ซึ่งทางด้านครูก็ได้กล่าวตักเตือนไปแล้ว